สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองนะคะ วันนี้ก็จะมาแสดงความรู้สึกที่มีต่อผู้อำนวยการนะคะ ก็คือตั้งแต่ เอ่อ ผู้อำนวยการเข้ามานะคะอยู่โรงเรียนนี้ก็ตั้งแต่พวกเราอยู่ม สามนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าเข้ามาที่แรกก็ท่านมีความ active แล้วก็ตอนที่มีคนมาตรวจโรงเรียนเนี่ยก็ช่วยให้โรงเรียนเราเนี่ยผ่านไปได้ดีก็คือได้ดีเยี่ยมหมดเลยนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะ หนูคิดว่าผอนี่ทำให้โรงเรียนรู้สึกว่าร่มรื่นมากเลยค่ะ แล้วก็น่าอยู่มากกว่าเดิมด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกนะคะก็รู้สึกดีมากค่ะที่ที่อาจารย์เข้ามาที่โรงเรียนของเราทำให้การศึกษาอะไรต่างๆ ดีขึ้นขอบคุณค่ะ
ความคิดเห็นต่อผอนะคะ ตั้งแต่ผอเข้ามาก็ทำสิ่งต่างๆ พัฒนาโรงเรียนมากเลย อย่างที่เห็นได้ชัดก็มีตึกใหม่ขึ้นมาค่ะ อย่างอาคารเรียนตึกสองก็มีอุปกรณ์มากมาย ก็อำนวยเรื่องการเรียนค่ะ ก็นั่นแหละค่ะผอก็
ความรู้สึกที่มีต่อผอนะคะ ตั้งแต่ที่ผอเข้ามาในโรงเรียนนี้นะคะ ก็ทำให้หนูเห็นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น ซึ่งผอเข้ามาพัฒนานะคะ ก็หลังจากนั้นมาก็ทำให้โรงเรียนของเราน่าอยู่แล้วก็ร่มรื่นมากขึ้นค่ะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ
ก็เป็นตัวแทนนักเรียนชั้นม หกทับสองนะคะ หนูก็มีความภูมิใจมากค่ะที่ผอได้เข้ามาพัฒนาโรงเรียนเรานะคะ อย่างเช่น สร้างห้องภาษาอยู่ห้องไอทีชั้นสองอาคารใหม่ค่ะ หรือว่าจะเป็นการสร้าง power bay ค่ะ ถึงแม้จะว่าถึงแม้จะเป็นแค่เวลาเพียงไม่นาน แต่ว่าหนูก็มีความดีใจที่หนูเคยได้เป็นลูกผอค่ะ
คุณผอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่ให้แก่โรงเรียนสาธิตมมสแล้วก็กับนักเรียนทุกคนและบุคลากรทุกคนนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาแค่ไม่กี่ปีที่เรา ทุกคนได้อยู่กับผอแต่ก็รู้สึกภาคภูมิใจครับที่ได้ที่ได้เป็นลูกของผอครับ
ตั้งแต่ที่ท่านผู้อำนวยการได้มาปฏิบัติงานที่โรงเรียนนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าโรงเรียนแล้วก็ทัศนียภาพภายในโรงเรียนเป็นระเบียบมากขึ้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากเลยนะคะที่ได้เรียนที่โรงเรียนนี้ แล้วก็ ก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการมากๆค่ะ ถึงว่าถึงท่านผู้อำนวยการจะไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนนี้นะคะ แต่ยังไงพวกเราทุกคนก็จะรักแล้วก็ระลึกถึงแล้วก็คิดถึงท่านผู้อำนวยการเสมอค่ะ แล้วก็ ขอให้ท่านผู้อำนวยการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่างนี้ตลอดไปนะ
ผอนะคะ ก็ขอบคุณผอที่ตอนเข้ามาทำให้โรงเรียนเรามีสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงมากขึ้นค่ะทำให้โรงเรียนดูสดชื่นขึ้น ขอบคุณที่มีอาคารเรียนใหม่ ๆ แล้วก็ห้องปฏิบัติงานให้เราได้ใช้ค่ะ
นะคะจะเป็นสี่คำนะคะที่จะให้ผอค่ะ
ผอน่ารักโชคดีนะคะ
โอเคนะคะ
ค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นสี่คำที่เราจะอวยพรให้ท่านผู้อำนวยการกันนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ ขอสี่คำค่ะ ร่ำรวยนะคะ ต่อมาเลยค่ะ ขอสี่คำค่ะ
แข็งแรงนะคะ
ขอสี่คำค่ะ
คิดถึงนะคะ
ต่อเลยค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ
ต่อเลยค่ะ
Happy for you โชคดีนะคะ
เอเอเจโบเจโบ
สาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เผ่าเหลืองงามมีไหลความแน่นใจจิตทุกดวงฟ้าแน่นสวงสร้างสามัคคีสร้างความดีจุดหมายเดียวกัน ชัยพฤกษ์ต้องลงสวัยไกลหรือนานยังคงจำมันเป็นสัญญาณผ่านเลยไปใจทุกดวงรวมรำลึกถึง แหล่งอบรมจัญญาแหล่งสร้างเสริมปัญญาศูนย์รวมแห่งศาสตราศูนย์รวมคุณค่าคน ภาคภูมิใจในสถาบันรวมสร้างสรรค์เพื่อมวลชนเพื่อให้คนได้เป็นคนสมใจปอง